ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ กับหมายขนหัวลุก พี่น้องว่าอีหยังนั่นครับ กับหมายขนหัวลุกพี่น้องผม แล้วก็หมายข้างบ้านเขาเจ้าไปเบิ่งกันว่าเฮาสิได้บ่ได้ พาพี่พาน้องมายามกับเหล็ก แล้วก็สิกู้ไว้ เพราะว่าบ่าวมีสิเปิดทางให้หนูหางยาวเข้ากรงเลยครับเด้อครับผม สวัสดีครับพี่น้องผม กับยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม มา กับบ่าวมีมันหยุดเฮ็ดบ่ได้ หยุดหาบ่ได้ดอกพี่น้องผม ลุย อยู่นี่มีหลังหนึ่ง สิกู้ครับ ถืกบ่ถืกก็ต้องกู้ เพราะว่าบ่าวมีสิเปิดโอกาสเอากรงเหล็กมาดักเอาบักหางยาวเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเลี้ยง หลังเดียวขอละ เอ้า เตชะบุญ ดีดพี่น้องผม ดีด นี่แหละครับ เนี่ย บ่วงก็มีไว้อยู่เด้ ดีดพี่น้องผม ดึงออกมา ใส่เบิ่ง ปฏิว่าบ่าวมีบ่โพด คือหนูท้องขาวมันหลายอยู่นี่ นี่แหละครับ หนูท้องขาว บ่ว่าสิเป็นตัวผู้ตัวแม่ เฮาก็เบิ่งเอาพี่น้องผม นี่แหละครับผม ถืกกับเหล็กเด้อพี่น้องเด้อ แจ่มๆ ไป หลังแรกก็หมานแล้วพี่น้องผม บอกแล้วกับบ่าวมี ดึงออกมา เป็นจังไดครับ ตัวแม่นี่ ตัวแม่พี่น้อง ตัวแม่เลยครับเด้อ ไปกันเลย แวบ นี่ครับผม เผาไฟคั่วไว้ดีเบิดเด้อพี่น้องนี่ อันผู้ว่าตัวน้อยนี่ ว้าย ไปคั่วลองเบิ่งพี่น้องผม เพิ่งหลังแรกผ่านไป เหลืออีกสามพี่น้องผม เหลืออีกสาม เบิ่งว่าเฮาสิได้ส่ำใด เหลืออีกสาม ปั๊บ เบิ่งบ่วงบาดนี้ นี่บักใหญ่พี่น้องผม ว่ามีแล้ว 7-8 ขีด โอ้ บ่แล่นพี่น้อง หลังนั้นก็บ่แล่น คือจริงๆ แล้วมันดักยากอยู่นี่ มันดักยากมากๆ มันบ่มีหม่องให้ดัก นี่ กับเหล็กเฮาดิ หลังที่สอง วางได้ หลังที่สองก็บ่ดีดพี่น้อง เบิ่งเอาเลยครับเด้อ บ่ดีด มันเที่ยวจังใดไปมาจังใด งงกับหนูตัวนี้คักคัก อันนี้ฮูนี่ นี่ฮูพี่น้อง ใส่ล่ะ เออ นี่ฮู นี่พี่น้องฮู นี่ มันอยู่ในปูน จักมันสิไปไสมาไส บ่าวมีล่ะ นำมันยาก บ่มีของไปพร้อม เอา ลูกนี่ต้องอาศัยดวงกับฟลุกอย่างเดียวพี่น้อง ไม้นี่ ไปหม่องอื่นพี่น้องผม ไปต่อกันเลย ทางพุ้นบาดเฮา ตามธรรมดาต้องป่านี่พี่น้อง ป่าหม่องนี่ เดี๋ยวบ่าวมีมาจัดการ เคยมีมันต้องมี หาไปเลี้ยงก่อนบาดนี่ คิดไอเดียออกแล้วพี่น้อง ถ่ากรงอยู่ครับ ถ่ากรงอยู่ ไปพี่น้องผม อยู่นี่อีกสองหลัง โดยมากบ่อยากให้บักหางยาวติดนี่แล้ว นี่บ่าวมีพลาดหม่องนี่ละ ลืมคิดพ้อ เฮาต้องเลี้ยง เดี๋ยวบ่าวมีถืกบ่ถืก ลั่นบ่ลั่นกู้เลยพี่น้องผม มื้อนี้กู้เลย ลั่นดิพี่น้อง บ่ลั่นบ่ บ่น่าจะลั่น เอา ลั่นพี่น้องผม โอ้ บ่ลั่น เอาไปนี่ก่อน มื้อแลง เดี๋ยวบ่าวมีสิกู้แล้วกันครับผม เดี๋ยวบ่าวมีสิกู้แล้วกัน ต้องเก็บต้องกู้เนาะครับเนาะ เอา เบิ่งกันสั้นๆ จัก 4-5 นาทีคลิปนี้ โอ้ย ท้องขาวนี่แม่ ดีดพี่น้องผม ดีด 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 โอ้ย โอ้ย อย่าให้ขึ้น อย่าให้เป็นหยังขึ้นเด้อ โอ้ย พี่น้องผม พลาดแล้วบ่าวมี มาบ่ทันพี่น้อง เอ้า อย่าว่ากัน มาบ่ทันพี่น้องผม พี่ เป็นตัวแม่พร้อม แม่งเอ้ย โอ้ย เหลือใจเด้ เป็นตัวแม่พร้อม พลาดแล้วบ่าวมี บักยาวอีกแล้ว ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ ครับ โอ้ เอา หวังว่าสิมีอีกแก้ตัวใหม่ โอ้ย คิดบ่ทันเนี่ย พลาด พลาดพี่น้องผม พลาด พลาด เอา ไป ไปครับ โอ้ย ตัวเมียพร้อม เดี๋ยวคงจะมีอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอา ต้องโกงพี่น้อง ต้องโกง อันนี้บ่าวมีตั้งใจดักหนูท้องขาวนั่นแหละ ก็คิดว่า แต่ว่าตอนนั้นกับหนูก็คิดว่าบักหางยาวสิมาถืกอยู่ มันหังบ่ได้คิดว่าพาแล้วว่าเฮาต้องเลี้ยงน่ะนะ หมดหน้าเลย เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตาม บ่ยามต่อพี่น้อง เหลืออีกอันหนึ่ง บ่าวมีบ่ยามต่อเลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอา ก็ไปให้สุดว่ะ หยังสิเกิดก็เกิดตั๊ว ต้องออกจากใจเลย คือบ่าวมีบ่ คิดบ่ได้ เป็นความสะเพร่าของบ่าวมีเองแหละครับ ยอมรับว่าเป็นความสะเพร่าของบ่าวมี แล้วก็มันบ่ควรสิเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เป็นบ่าวมีผิดผู้เดียว ผิดก็ย้อนตัวเองแหละ ถามว่าเอาไปขั่วไปอ่อมมันก็ได้คือเก่าครับ มันได้คือเก่า แต่ว่าคือจุดประสงค์เฮาอยากเอาไปเลี้ยง บาดนี้มันมาคิดทัน มันมาคิดได้มื้อเช้านี้ มันมาคิดได้มื้อเช้ามื้อคืนนี้ มาคิดได้มื้อเช้านี้ เก็บกูออก อย่าให้มีหยังถืก อย่าให้มีหยังถืก สาธุภาวนาซอยกัน โอเคพี่น้องผม อ่ะ บ่ถืกก็โชคดีไป ดีแล้วล่ะพี่น้องผม ดีแล้ว ดีแล้ว บ่ถืก เอาเก็บกู้ โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ โอ้ย พลาดคักแท้ ไปเอานี้พี่น้อง <laughs> ก็หวังว่าสิมีตัวแม่ให้เฮาพอได้เอาไปเลี้ยงอีกเนาะครับเนาะ เอา บ่าวมีพลาดแล้ว พลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ ณ ที่นี้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผม บ่ได้เสแสร้งแกล้งทำหื้อหยังหื้อดราม่าอีหยังหรอกครับ มันคิดบ่ทันอีหลี บ่าวมีมาคิดได้มื้อเช้านี่ มาคิดได้มื้อเช้าอีหลีว่า มันมีบ่ มีบ่แล้วเป็นหยังคือบ่เลี้ยง โอ้ย หัวอกแม่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ